ห้าเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับในการจัดการธุรกิจในช่วงโควิดนี้ สวัสดีครับ ผมราชิตชัยรัตน์นะครับ เป็น ซี อี โอ ของ AccRevo นะครับ Platform บัญชีดิจิทัลโควิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยก็ประสบเขาเรียกว่าภาวะติดขัดนะครับ แน่นอนสิ่งที่กระทบเรื่องคือเรื่องของบัญชีภาษีการเงินนะครับ วันนี้ AccRevo เราเนี่ยก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับ รวมถึงเอาประสบการณ์จากการให้คำปรึกษาลูกค้าหลายๆท่านนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าควรจะจัดการธุรกิจในช่วงโควิดนี้อย่างไรบ้าง ห้าเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับในการจัดการธุรกิจในช่วงโควิดนี้ หนึ่ง เงินสดเจ้าของกิจการต้องรู้เงินสดในบัญชีนะครับในมือที่เรามีมีเหลืออยู่เท่าไหร่ เราต้องกลับไปตรวจสอบ credit line หรือที่เรียกง่ายๆว่าวงเงินกู้ วงเงิน โอ ดี ที่สถาบันการเงินเนี่ยอนุมัติให้เราสามารถเบิกใช้ได้ เราเอาเงินสดที่อยู่ในธนาคารเงินสดในมือนะครับแล้ว credit line เนี่ยมารวมกันสำรวจเงินสดของเรานะครับว่ามีเงินสดเหลืออยู่เท่าไหร่ สอง ลูกหนี้เชื่อว่าหลายๆธุรกิจก็เกิดอาการติดขัด ลูกหนี้ก็จะกลายเป็นคนสำคัญของเรา เราต้องมีรายงานลูกหนี้นะครับ เราต้องมี list ว่าลูกหนี้แต่ละรายเนี่ยที่เราวางบิลไป ส่งใบแจ้งหนี้ไป ส่งของไป มีอยู่เท่าไหร่ที่เขายังไม่ชำระ เราต้องมีอัปเดตแทบจะทุกวันเลย รายที่ค้างนานเนี่ยเราก็ต้องมีกระบวนการติดตาม แต่ในช่วงนี้เราก็ต้องติดตามด้วยความเข้าใจนะครับ มีการปรึกษาหารือพูดคุยทำให้สามารถอยู่กันได้แบบวินวินในช่วงนี้ สาม เจ้าหนี้คนสำคัญของเรานะครับที่เราต้องคำนึงถึงก็คือว่าซัพพลายเออร์นะครับหรือคนที่เราเช่าตึก หรือคนที่เป็นพนักงานของเราเรานี่เรียกว่ารายจ่ายที่เราต้องดูแลนะครับเราต้องแบ่งก่อนครับรายจ่ายไหนนะครับที่เป็น fixed cost นะครับรายจ่ายไหนนะครับที่เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อเราขายสินค้าหรือเราเริ่มให้บริการนะครับเราเอาสิ่งเหล่านี้มา list นะครับว่าเรามีเจ้าหนี้คงค้างอยู่เท่าไหร่และต้องจ่ายเมื่อไหร่ สี่ สินค้าแน่นอนครับในช่วงนี้หลายๆธุรกิจเนี่ยเคยมีวางแผนในช่วงปีที่แล้วว่าเราจะทำ grand sale เราจะทำโปรโมชั่นช่วงปลายปี แต่ก็ติดขัดในเรื่องของโควิด มีการงดจัดกิจกรรมหลายๆที่ทำให้สินค้าค้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้นปีนี้ในช่วงโควิดนี้นะครับเราต้องมาสำรวจสินค้าของเราครับว่าสินค้าประเภทไหนนะครับยังสามารถขายได้ สินค้าแบบที่สองคือสินค้าที่ค้างนานนะครับหรือเป็นสินค้าที่เราเตรียมจะจัดโปรโมชั่นแต่เรายังไม่ได้ขายนะครับเราต้องวางแผนในการจัดการสินค้าไม่งั้นเงินทุนเราจะจม เราต้องเอาสินค้าเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสด เพื่อใช้ในการบริหารธุรกิจ อาจจะเอาสินค้านะครับหลายๆชิ้น สองสาม แบบมาจัดเป็นแพ็คนะครับจัดเป็นโปรโมชั่น หรือเอาไปขายบนช่องทางออนไลน์บน Platform ต่างๆนะครับจัดโปรโมชั่นเพื่ออะไรครับเพื่อดึงเงินสดกลับมาใช้ในการบริหารธุรกิจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าเราไม่ทำเงินทุนเราจะจม ห้า แผนการเงิน เรารู้จักกันมาสี่ข้อแล้วนะครับทั้งเรื่องของเงินสดนะครับรายได้และลูกหนี้นะครับรายจ่ายและเจ้าหนี้และสินค้านะครับเราเอาสี่อย่างนี้มาเรียงกันเราเรียกว่าแผนการเงินนะครับเราเอาเงินสดตั้งต้นนะครับบวกด้วยรายได้ซึ่งเราจะได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการและเรียกเก็บหนี้นะครับหักด้วยรายจ่ายจากการที่เราต้องจ่ายค่าสินค้านะครับจ่ายค่าเช่านะครับจ่ายเงินเดือนพนักงานต่างๆออกไปนะครับแล้วเรียงกันดูเป็นช่วงเวลาคำแนะนำในช่วงโควิดนี้เราต้องรู้กระแสเงินสดล่วงหน้าประมาณสามเดือนขั้นต่ำเพราะเราต้องรู้ว่าสามเดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับพอเราเรียงเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าแต่ละสัปดาห์มีเงินสดเพียงพอที่จะจ่ายไปหรือไม่เราสำรวจสุขภาพกระแสเงินสดเราได้ง่ายๆนะครับด้วยการดูครับ Cash War Room รายสัปดาห์นะครับและล่วงหน้าไปได้สามเดือนนะครับพอเราดูเสร็จเราจะเห็นว่าบางช่วงนะครับเงินสดอาจจะไม่พอเพราะช่วงนี้อาจจะติดขัดซึ่งไม่มีรายรับเข้านะครับเราอาจจะต้องไปพูดคุยกับเจ้าหนี้พูดคุยกับสถาบันการเงินหรือกระทั่ง อาคารที่เราเช่าอยู่ในการขอเจรจาในการยืดหนี้นะครับและทำยังไงก็ได้ให้การบริหารการเงินให้เราสามารถเดินไปได้ในช่วงนี้นะครับแน่นอนช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องอดทนนะครับแล้วก็วางแผนในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ การที่เราจะมีแผนการเงินที่ดีเนี่ยเริ่มต้นเริ่มด้วยการสำรวจเงินสดข้อที่สองสำรวจรายจ่ายรายรับของเรานะครับและข้อที่สามการมีแผนการเงินที่ดีนะครับการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการธุรกิจในช่วงโควิดนี้ AccRevo ขอเป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจทุกท่านในการแก้ไขปัญหาอดทนฝ่าฟันพยายามแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันครับขอบคุณครับ